มาสวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Student ต้นแบบกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาอยู่ในเรื่อง this or that this and that คือนี่กับนะนั่นนี่เป็นยังไง This what is บทสัตว์สิ่งของ ก็คือ this นี่ครับ Example this is a book นี่คือหนังสือ นี่ ซึ่งคือสิครับ That นั้นนะครับ That นั้น ก็คือเท่ากับนั้นครับก็คือ That is a that what is บทสัตว์สิ่งของ Example that is a notebook นั่นคือสมุดกดครับที่ตรงนี้กดเลย จุดไปเลยปึ้งมา This เท่ากับนี่ใช่ไหม นี่ นี้ก็คือ this is this what is บทสัตว์สิ่งของ Example this isn't a book นี่ไม่ใช่หนังสือนะครับ ต่อไปปึ้งซึ่งมันนี่ค่ะ what this what ซึ่ง that มันนั้นนั่น that is that what isn't ภาษาสิ่งของ Example that isn't a notebook นั่นไม่ใช่สมุดต่อไปปึ้งอ่ะ What is this หรือ what this และหรือ what บวก what มี s ขึ้นมาหน่อย what this example what is this or what's this นี่แบบก็แปลว่านี่คืออะไร เหมือนกันครับอ่ะ what is what that หรือ what s s what เติม s ขึ้นมาหน่อย what that example what is that or what's that นั่นคือแปลว่านั่นคืออะไรมาเพิ่มครับมาซึ่งนี่เป็นแบบทดสอบใบงานนั่นเองครับว่าเป็นไงบ้างเริ่ม เริ่มเลยครับ ข้อหนึ่ง This is a cat. ข้อสอง That is a dog. ข้อสาม This is an apple. ข้อสี่ This is a bag. ข้อห้า That is a rocket. ข้อหก That is a duck. ข้อเจ็ด This is a kite. ข้อแปด That is a hat. ข้อเก้า That is a boy. ข้อ10 This is a house. มาไปกัน นี่คือแมวสองนี่คือหมา นั่นคือหมา นี่คือแอปเปิ้ลนี่ครับคือแบบนี้ ซึ่งทีนี้ก็จบการเรียนการสอนกันแค่นี้ครับ งั้นบ๊ายบาย สวัสดีครับ